รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาชื่ออำเภอและสถานที่แห่งนี้หลายท่านคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ วันนี้ทีมงานสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังจะนำคุณผู้ชมมาที่อำเภอระโนดเพื่อมาดูว่าที่อำเภอแห่งนี้เขายังมีเรื่องราวอะไรมากมายกว่าที่เราคาดคิดครับ
อำเภอระโนดห่างจากตัวจังหวัดสงขลาประมาณ 90 กิโลเมตร ทิศเหนือติดกับจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยสภาพภูมิประเทศที่ติดกับทะเลสาบสงขลาและทะเลหลวงหรืออ่าวไทย ทำให้วิถีชีวิตของคนระโนดผูกพันกับลุ่มน้ำและท้องทุ่งมาตั้งแต่อดีต จากสภาพภูมิประเทศดังกล่าวทำให้คนระโนดส่วนใหญ่ยึดอาชีพเกษตรกรรม ประมง และการค้าขาย และแน่นอนที่สุด ที่ยานพาหนะในการเดินทางเมื่อครั้งอดีต ผู้คนที่นี่จะต้องใช้เรือเป็นพาหนะหลักในการเดินทางไปไหนมาไหน ทั้งระหว่างจังหวัดสงขลา พัทลุง นครศรีธรรมราช รวมถึงอำเภอต่างๆที่มีท่าเรือและตลาดย่านการค้าสำหรับสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าด้านการเกษตร ประมง รวมทั้งสินค้าในชีวิตประจำวันต่างๆ ที่มีพ่อค้าแม่ขายจากพื้นที่รอบๆนำมาวางให้ผู้คนได้เลือกหา ทำให้ตลาดในตัวเมืองระโนดคึกคักมาโดยตลอด นอกจากนี้ พระพุทธศาสนายังเป็นศูนย์รวมจิตใจให้คนระโนดตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม คุณงามความดี สร้างคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองมาตั้งแต่ครั้งอดีต
ครับอาชีพดั้งเดิมก็เป็นอาชีพทำนาครับถือว่าเป็นทุ่งรวงทอง มีพื้นที่นา 90,000 กว่าไร่ เราผลิตข้าว1 ปีนะครับเราสามารถทำได้ถึง2 ครั้งหรือ2 ปี 5 ครั้ง เป็นพื้นที่ที่ว่าอุดมสมบูรณ์ ได้น้ำเพราะว่าเรามีทะเลสาบสงขลามีระบบชลประทานที่สมบูรณ์ทำให้คนระโนดทำนาได้ทั้งปีครับ
จะเห็นได้ว่าท้องทุ่งกว่า 90,000 ไร่ ที่ล้อมรอบทะเลสาบสงขลา ทำให้ระโนด เป็นอีกหนึ่งอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของภาคใต้มาตั้งแต่ครั้งอดีต แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ จากลูกหลานของชาวไร่ชาวนา แต่คนที่นี่ก็ได้ไปสร้างชื่อเสียงรวมทั้งคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติมากมายหลายท่านด้วยกัน ซึ่งก็มีทั้งที่เป็นข้าราชการนักการเมืองศิลปิน รวมทั้งผู้คนในวงการอื่นๆอีกหลายท่านครับ
คุณผู้ชมครับบุคคลสำคัญและมีชื่อเสียงของประเทศไทยหลายๆท่านนะครับมีถิ่นกำเนิดจากดินแดนที่เคยเป็นผืนนาและทุ่งกว้างบริเวณริมทะเลสาบสงขลาครับ และหอสูงที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมขณะนี้นะครับก็คือพิพิธภัณฑ์หรือว่าเป็นแหล่งรวบรวมผลงานชีวประวัติของบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงของอำเภอระโนดครับ
อนุสรณ์สถานภายในสวนบูรพาจารย์อำเภอระโนด สถานที่ได้บันทึกเรื่องราวความเป็นมาตั้งแต่อดีตของคนระโนด โดยเมื่อเราก้าวเข้าสู่สวนบูรพาจารย์สิ่งแรกที่จะเห็นก็คือ อนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญ4ท่าน ที่ได้ทำคุณประโยชน์แก่อำเภอระโนด เริ่มจากอาจารย์สนั่นหิรัญวรชาติ อาจารย์นิตโสธิพันธ์ อาจารย์เกลื่อนสิรินุพงศ์ และอาจารย์บำรุงสวัสดี โดยทั้ง4ท่านนี้ ได้มีส่วนร่วมกัน ในการคิดและก่อตั้งโรงเรียนระโนดวิทยามูลนิธิ โรงเรียนที่ถือเป็นแหล่งบ่มเพาะสติปัญญาพร้อมทั้งโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนแก่ลูกหลานคนยากคนจนในอำเภอระโนด จนกระทั่งหลายคนได้รับการศึกษาและเป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติจนถึงปัจจุบัน
คติของคนระโนด ที่เราถือปฏิบัติกันมาก็คือเกิดมาแล้วต้องทดแทนแผ่นดินเกิด การทดแทนแผ่นดินเกิดนั้น สามารถทำได้หลายทาง แต่ทางที่สำคัญที่สุด คือการ จัดการศึกษา เมื่อเกือบ100 ปีที่ผ่านมา มี คนระโนด4ท่าน2ท่านจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง อีก2ท่านเป็นครูประชาบาลอยู่ในพื้นที่ เมื่อทั้ง4ท่าน มาพบกัน ก็คิดกันว่าการที่จะพัฒนาระโนดให้มีความเจริญก้าวหน้านั้นจะต้อง จัดตั้งโรงเรียน ขึ้นในอำเภอระโนด นี่คือที่มาของการจัดตั้งโรงเรียนระโนดวิทยามูลนิธิซึ่งเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาโดยใช้องค์กรการกุศลที่เป็นมูลนิธิเป็นผู้ขับเคลื่อน4ท่านนี้ก็คือท่านอาจารย์สนั่น หิรัญวรชาติ ท่านอาจารย์นิตโสธิพันธ์ ท่านอาจารย์เกลื่อนสิรินุพงษ์และอาจารย์บำรุงสวัสดี การดำเนินการดังกล่าวนี้ สามารถที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ด้อยโอกาสซึ่งเป็นลูกของคนระโนดที่ไม่สามารถไปเรียนในเมืองได้เพราะจะต้องนั่งเรือโดยสาร1คืนไปเรียนที่จังหวัดสงขลา เมื่อมีโอกาสได้รับการศึกษา คนระโนดก็ตื่นตัว ส่งลูกส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนระโนดวิทยามูลนิธิ การศึกษานี่แหละทำให้พัฒนาคนพัฒนาเยาวชนกลายเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพขึ้นครับ
ด้วยความยากลำบาก กันดาร และขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐาน ทำให้คนที่นี่ต้องดิ้นรนแข่งขันเพื่อที่จะศึกษาเล่าเรียน และทำงานในหน่วยงานต่างๆ จนหลายๆคนก้าวหน้าในอาชีพและหน้าที่การงาน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่คนระโนดไม่เคยลืมก็คือสำนึกที่ว่าเกิดมาต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดินเกิด เมื่อมีโอกาสและหลายคนจึงได้ร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองที่เคยเป็นท้องทุ่งแห่งนี้ให้มีความเจริญทั้งด้านวัตถุและจิตใจต่อไป รวมทั้งได้สร้างศูนย์ศิลปวัฒนธรรมและสวนบูรพาจารย์อำเภอระโนดขึ้นมาดังกล่าว
ความ กันดาร ความลำบากการขาดแคลน โครงสร้างพื้นฐานและรวมถึงการอำนวยความสะดวกจากภาครัฐเราไม่มี ดังนั้นการต่อสู้เพื่อการอยู่รอด จึงเกิดขึ้น นั่นคือการเรียนหนังสือก็ต้องพยายามเรียนที่จะให้ประสบผลสำเร็จ เมื่อประสบผลสำเร็จแล้วกลับมาทดแทนแผ่นดินเกิดนั่นคือมาพัฒนาพื้นที่อำเภอบ้านเกิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ในเรื่องของระบบชลประทาน ในเรื่องของสุขภาพอนามัย และรวมถึงการต่อยอดการศึกษา นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องของการแข่งขันของคนระโนดแข่งขันเพื่อที่จะทำคุณงามความดีให้กับบ้านเกิดครับ
ภายในศูนย์ศิลปวัฒนธรรม หรือพิพิธภัณฑ์ระโนด จะมีการรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ วิถีชีวิตประจำวันของคนที่นี่ตั้งแต่อดีต รวมถึงนำภาพชีวประวัติบุคคลสำคัญ ที่สร้างชื่อเสียงให้เมืองระโนด ซึ่งมีตั้งแต่บุรพาจารย์ทั้ง 4 ท่าน รวมถึงบุคคลสำคัญด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง ข้าราชการ ศิลปิน และผู้ที่มีผลงานโดดเด่นด้านต่างๆถัดเข้าไปข้างในจะเป็นการจำลองเรือเม หรือเรือขนส่งสินค้าที่เคยแล่นรับผู้โดยสารในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ซึ่งเรือเมนี้เองที่ถือว่าเป็นพาหนะหลักของการสัญจรไปมาของผู้คนสมัยก่อน ไม่ว่าจะไปนครศรีธรรมราช ไปสงขลา หรือพัทลุง ก็ล้วนต้องใช้เรือเหล่านี้เป็นพาหนะหลักในการเดินทาง ก่อนที่ถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดจะเข้ามาทำให้ความสำคัญของการสัญจรไปมาทางเรือเริ่มหมดความนิยม และทิ้งไว้เพียงภาพความทรงจำในที่สุดถัดจากห้องแสดงเรือเมจำลอง เราจะเดินผ่านวิถีเรือน ซึ่งก็คือวิถีของบ้านเรือนสมัยก่อน โดยจะมีการจำลองสภาพบ้านเรือน ข้าวของเครื่องใช้ ตลอดจนการจัดวางลำดับความสำคัญของเครื่องมือเครื่องใช้ ซึ่งคนยุคปัจจุบันน้อยคนที่จะได้พบเห็น หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ระโนดเสร็จแล้ว สิ่งที่จะพลาดไม่ได้ก็คือ การขึ้นไปชมเมืองระโนดจากมุมสูง นั่นคือหอคอยรูปร่างหกเหลี่ยมที่ตั้งสูงเด่นเป็นสง่าเท่ากับตึก7ชั้น โดยเมื่อขึ้นไปถึงชั้นสูงสุด เราจะสามารถมองไปเห็นทิวทัศน์รอบๆตัวอำเภอ พร้อมๆกับความกว้างใหญ่ของทะเลสาบสงขลา จนถึงจังหวัดพัทลุง และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งอ่าวไทย และจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
คุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าดินแดนทุ่งระโนดแห่งนี้ได้สร้างปูชนียบุคคล ซึ่งทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติขึ้นมามากมาย พักสักครู่ครับ ช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวของการพัฒนาเมืองระโนดทั้งด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว สิ่งสาธารณูปโภคอื่นๆจากทางเทศบาลเมืองระโนดมาฝากคุณผู้ชมครับ เพื่อให้การมาระโนดครั้งนี้ได้ข้อมูลครบถ้วน สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นเรื่องของการพัฒนาในอนาคตครับว่าทางผู้บริหารท้องถิ่นเขาวางแผนที่ให้เมือง ซึ่งกำลังเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว และผู้ที่อยากมาเยือนเมืองระโนดจากทั่วประเทศว่าเขาจะดำเนินการให้ระโนดเดินไปในทางทิศทางใดครับ
กับสภาพบ้านเมืองที่เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ถนนหนทางที่เจริญขึ้นตามการพัฒนา แต่ความเป็นเมืองที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบสงขลา ผู้คนที่นี่ยังคงมีวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับทะเลสาบ และชีวิตริมน้ำอย่างยากที่จะแยกกันออกได้ และเพื่อให้การมาเมืองระโนดครั้งนี้ของทางรายการของเราได้รับความรู้มากที่สุด ผมจะนำคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณเกียรติศักดิ์ ตันธนกุล นายกเทศมนตรีตำบลระโนด ในเรื่องของการที่จะพัฒนาบ้านเมือง รวมทั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวในอนาคตด้วยครับ
ระโนดนะครับเมืองน่าอยู่นะครับเป็นศูนย์กลางชุมชนเรื่องการค้า และก็เป็นเมืองการศึกษานะครับตอนนี้ตั้งเทศบาลชาวบ้าน ที่ มีอาชีพ การเกษตรคือการทำนาและการประมงให้มีรายได้เสริมจากการท่องเที่ยว ตอนนี้กำลังเชื่อมโยงนะครับระหว่างพัทลุงสงขลาและก็นคร ถือว่าระโนดเป็นเมืองศูนย์กลางของ3จังหวัด เพราะว่าจะไปสงขลาจะไปพัทลุงจะไปนครก็ถือว่าระโนดเป็นกึ่งกลางแต่ว่าทางระโนดนะครับยังขาดเรื่องการท่องเที่ยว ผู้คนมาท่องเที่ยวนะครับส่วนโครงสร้างพื้นฐานและก็ความเป็นอยู่ความอบอุ่นความ สงบเรียบร้อยระโนดมีมากมีบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามมีอาหาร ทะเลที่สดและอร่อยไม่ว่ากุ้งก้ามกรามมีปลาปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มนะครับเป็นพื้นที่ที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ทุ่งรวงทองครับก็อยากจะเชิญ พ่อแม่พี่น้องญาติมิตรแล้วก็เพื่อนๆนักท่องเที่ยวมาเที่ยวธรรมชาติ มีอาหารธรรมชาติมากมายรองรับครับผม
ขณะที่ทางภาคเอกชนนะครับซึ่งมีบทบาทในการขับเคลื่อนพัฒนาเมืองระโนดก็มีส่วนสำคัญเช่นกันโดยเฉพาะการเชื่อมโยงระหว่างระโนดสงขลาและพัทลุงซึ่งมีทะเลสาบสงขลาเป็นเขตแดนจุดเชื่อมต่อด้านการท่องเที่ยวครับ
ขณะที่นายบัญญัติพัฒธรรม ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับอำเภอระโนดก็บอกว่าการท่องเที่ยวนับว่ามีความสำคัญในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและรายได้สู่ชุมชน ซึ่งทั้งภาครัฐและเอกชนก็จะต้องช่วยกันส่งเสริมทั้งด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวด้วย
หน้าที่ของรัฐนะครับผมคิดว่าก็ต้องส่งเสริมเรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐาน ซึ่งก็ทำมาเป็นระยะนะครับ ด้านประชาสัมพันธ์ภาพรวม นะครับ ส่วนภาคเอกชน ก็ถือว่าเป็นคนขับเคลื่อนนะครับ เป็นคนขับเคลื่อนใน เขาเรียกในภาคที่เป็นจริงนะครับเพราะนั้นก็ต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายตามบทบาทของตัวเองที่มีนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มีตลาดน้ำ เย็นวันศุกร์เพื่อให้คนนะครับที่ว่าทำงานแล้วก็เย็นวันศุกร์ได้มาพบปะแล้วก็กินอาหารด้วยกันถ้าเป็นจุดศูนย์รวมการค้านะครับเพราะว่าระโนดของเราตลาดตรงนี้เชื่อมเป็นศูนย์กลางไม่ว่าสทิงพระกระแสสิน หัวไทรควนขนุนตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางจะเห็นว่าคน หลังจากเลิกงานแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยอาหารอร่อยที่ระโนดตลาดน้ำระโนดครับ
เนื่องจากระบบคมนาคมเชื่อมโยงกัน เรียกว่าไป วนเป็นวงกลมได้รอบทะเลสาบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดพัทลุงโดดเด่นนะครับก็คือเรื่องโอท็อปเรื่องหมวดอาหาร เรื่องวิถีชุมชนและวัฒนธรรมเนี่ยซึ่งมีความโดดเด่นแต่เดิมอยู่แล้วนะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึง แหล่งผลิตของโอท็อปได้ มีการ จัดการในเรื่องการอำนวยความสะดวก ในเรื่องที่พักร้านอาหารมากขึ้น ก็ทำให้โดยภาพรวมของการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงนะครับ ดูจาก ตัวเลขของรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเพิ่มขึ้น เป็นเกือบ 100% นะครับ
จริงๆแล้วระโนดเป็นเมืองหนึ่งใน3เมืองที่ นักท่องเที่ยวนิยมนั่นคือ ออกจากหาดใหญ่สงขลามาแวะที่ระโนดเยี่ยมชมเมืองระโนดกินอาหารเที่ยงที่ระโนดและก็วกกลับไปที่ ลุ่มน้ำปากพนังซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริและก็จะมาดูธรรมชาติที่จังหวัดพัทลุงที่มีทั้งทะเลสาบมีบัวมีลังนกมีเส้นทางเสด็จของพระพุทธเจ้าหลวงและที่สำคัญ ยังมีความเป็นธรรมชาติสูงมากสำหรับพัทลุงสามเมืองนี้สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ และถ้าจะมาเองก็ ไม่ลำบากครับการเดินทางสะดวกแวะเยี่ยมพัทลุงก่อนก็ได้แล้วไปมาระโนดก็ได้ซึ่งมีสะพานข้ามทะเลสาบยาวถึง6 กิโลเมตรกว่านี่คือภาพที่น่าเที่ยวน่าชมและน่าอนุรักษ์เอาไว้ครับ
แม้ว่าปัจจุบันการเดินทางจะสะดวกมากขึ้น ไม่ต้องใช้เรือโดยสารเหมือนครั้งอดีต รวมทั้งการคมนาคมสื่อสารที่สะดวกสบายมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ระโนดยังคงมีเสน่ห์น่ามาเยือนก็คือ ภาพของท้องทุ่งซึ่งล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบสงขลาอันกว้างใหญ่ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้เชื่อมโยงกับทะเลหลวงหรือทะเลอ่าวไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสภาพภูมิศาสตร์ที่ไม่มีใครเหมือน โดยถ้าหากใครได้มาเยือน รวมทั้งมีโอกาสได้ล่องเรือชมความงามของท้องน้ำทะเลสาบสงขลา ก็ยากที่จะลืมเลือนกับความหลากหลายของสรรพชีวิตในท้องทุ่งแห่งนี้ ซึ่งหากมีโอกาสก็น่าจะเดินทางมาเยี่ยมชมสักครั้งครับ
คุณผู้ชมครับ นี่ก็คือเรื่องราวของเมืองระโนดจังหวัดสงขลา เมืองเล็ก ๆ ที่ได้สร้างบุคลากรที่มีชื่อเสียงหลายท่านมารับใช้บ้านเมือง ซึ่งรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ ดินแดนแห่งนี้ยังมีหลายเรื่องราวที่รอให้คุณผู้ชมมาสัมผัส วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ